ดาบตำรวจเดือด บุกทุบกระจกบ้านทำร้ายแฟนเก่าแย่งปืนตำรวจ เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงที่สร้างความตกตะลึงให้กับชาวบ้านในพื้นที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีเมื่อดาบตำรวจอายุ 37 ปี ซึ่งมีตำแหน่งสังกัดอยู่ในตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้ก่อเหตุบุกเข้าไปยังบ้านพักของอดีตแฟนสาวด้วยอาการคลุ้มคลั่งพร้อมทั้งลงมือทุบทำลายกระจกประตูบ้านจนแตกเสียหายอย่างหนักโดยมีเจตนาที่จะเข้าไปทำร้ายร่างกายอดีตคนรักถึงชีวิต ในขณะที่เหตุการณ์กำลังบานปลายร้อยตำรวจตรีซึ่งดำรงตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสัตหีบและกำลังปฏิบัติหน้าที่ณตู้ยามบ้านเตาถ่านได้รับแจ้งเหตุและรุดเข้าไปยังที่เกิดเหตุเพื่อระงับความรุนแรงและให้ความช่วยเหลือหญิงสาวผู้เสียหายแต่กลับต้องเผชิญหน้ากับความกราดเกรี้ยวของดาบตำรวจผู้ก่อเหตุและถูกทำร้ายร่างกายอย่างสาหัสถึงขั้นถูกเตะและกระทืบซ้ำหลายครั้งนอกจากนี้ผู้ก่อเหตุยังได้ลงมือแย่งชิงอาวุธปืนพกประจำกายขนาด 9 มิลลิเมตรของร้อยตำรวจตรีไปด้วย ล่าสุดดาบตำรวจผู้ก่อเหตุได้ตัดสินใจเดินทางเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรสัตหีบพร้อมทั้งนำอาวุธปืนขนาด 9 มิลลิเมตรของร้อยตำรวจตรีที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการเข้าช่วยเหลือผู้เสียหายซึ่งเป็นอดีตแฟนสาวของดาบตำรวจและมักจะถูกตามมาราวีถึงบ้านพักอยู่บ่อยครั้งมาคืนให้กับเจ้าหน้าที่ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์บุกทุบกระจกประตูบ้านในครั้งนี้ดาบตำรวจผู้ก่อเหตุมักจะแสดงพฤติกรรมข่มขู่และคุกคามอดีตแฟนสาวอยู่เป็นประจำจนกระทั่งในวันนี้ได้ก่อเหตุรุนแรงขึ้นโดยหลังจากทุบกระจกประตูบ้านจนแตกละเอียดแล้วก็พยายามที่จะบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายอดีตคนรักแต่ร้อยตำรวจตรีได้เข้ามาขัดขวางและพยายามระงับเหตุการณ์ทำให้ดาบตำรวจผู้เกิดไม่พอใจอย่างยิ่งและได้โต้เถียงโวยวายโดยอ้างว่าเป็นบ้านของตนเองพร้อมทั้งกล่าวหาว่าผู้ที่เข้ามาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจและไม่มีสิทธิ์ที่จะ พกพาอาวุธปืน จากนั้นดาบตำรวจผู้ก่อเหตุได้หันเป้าหมายมาที่ร้อยตำรวจตรีที่พยายามจะห้ามปรามไม่ให้เข้าไปทำร้ายคนในบ้านและลงมือทำร้ายร่างกายด้วยการเตะเข้าที่ใบหน้าและทำร้ายร่างกายซ้ำหลายแห่งก่อนที่จะแย่งชิงอาวุธปืนพกประจำกายขนาด 9 มิลลิเมตรของร้อยตำรวจตรีไปโดยในระหว่างการสอบสวนดาบตำรวจกิติศักดิ์ผู้ก่อเหตุยังคงอยู่ในอาการนิ่งเฉยและไม่ยอมให้การใดๆต่อพนักงานสอบสวนได้แต่ก้มหน้าด้วยท่าทีเคร่งเครียด เบื้องต้นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสัตหีบได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนทำการสอบปากคำดาบตำรวจผู้ก่อเหตุอย่างละเอียด พร้อมทั้งเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องกับความผิดที่ได้กระทำและจะดำเนินการประสานไปยังหน่วยงานต้นสังกัดของดาบตำรวจรายนี้ เพื่อให้ดำเนินการลงโทษทางวินัยอย่างถึงที่สุดเนื่องจากเป็นการกระทำที่ถือว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่กลับก่อเหตุทำร้ายนายตำรวจที่กำลังปฏิบัติหน้าที่จนได้รับบาดเจ็บสาหัสและยังกระทำการแย่งชิงอาวุธปืนประจำกายขนาด 9 มิลลิเมตรไปอีกด้วย ซึ่งเป็นการกระทำที่สร้างความเสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์ขององค์กรตำรวจเป็นอย่างยิ่ง